คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งหน่วยบนนะครับ สูตรที่ 1 นะ เข้าตั้งแต่ 16 มีนาคม 64 กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับสถิติงวดที่แล้วมันหลุดใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเดินเป็น 18 งวดนะ ก็เท่ากับมันหลุด มันเพิ่งหลุดงวดแรกนะครับ หลุด 1 งวดนะครับ ผมเขียนว่าลอลิง 1 นะ ขออนุญาตตามนะครับ ขออนุญาตตามนะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณ เอ๊ะทำไมผมถึงต้องตามนะครับ เราต้องมาดูกันนะครับ 16 มีนาคมครับ ที่ออก 890 422 2 ตัวล่างออก 19 เราใช้ในส่วนของหลักหน่วย 2 หลักหน่วยล่างครับ บวกด้วย หลักหน่วยหน้าครั้งที่ 2 นะครับ 9 บวก 2 9 10 11 ได้ผลรวม 11 ใช่ไหม 11 บวก 3 11 บวก 3 ครับ 11 บวก 11 บวก 11 บวก 3 เป็น 14 ใส่ 4 นะครับ ใส่ 4 นะครับ 4 4 บวก 6 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 2 คงที่เป็น 7 7 บวก 2 คงที่เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 ได้ 40796 ครับ 40796 ครับ เรามาดูหลักหน่วยบนนะครับ 407 นะครับ เลข 0 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาด้วยก็2ตัวบนนะครับ 1 เมษายน 64 คำนวณหลักหน่วยบนได้ 172 463 172 463 ครับ เรามาดู 172 463 เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ แถมมาในหลักร้อยด้วยนะครับ 16 เมษายน 64 คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ 283 574 283 574 นะครับ 283 574 นะ เรามาดูครับ เลข 2 มาหลักหน่วยบนนะครับ จริงๆมาครบเลยนะ272 นะครับนี่นะ272 แต่โฟกัสที่หลักหน่วยบนคือเลข 2 1 พฤษภาคม 64 เรามาดูครับหลักหน่วยบนคือ 950241 950241 ครับ ลองดู 950 950241 นะ 950241 เลข 9 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 แถมมาหลักร้อยครับ 16 พฤษภาคม 64 เราคำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ 285 283 574 283 574 ครับ ลองดู 283 283 574 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 แถมเข้ามาด้วยนะครับ มา 2 ตัวบนครับ 72 1 มิถุนายน 64 นะครับ คำนวณหลักหน่วยบนได้ 172 463 172 463 ครับ ลองดู 172 463 เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 แถมเข้ามาครับ การมา 2 ตัวบนอีกแล้วครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณหลักหน่วยบนได้ 738 029 738 029 ครับ ลองดู 738 029 นะ 738 029 เลข 7 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ 516807 516807 51680 516807 นะครับ เลข 5 ครับ มาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 แถมมาหลักร้อยครับ 16 กรกฎาคม 64 เราคำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ 172 463 172 463 ครับ เราดู 172 172 463 172 463 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ คือมันสูตรหลักหน่วยนะครับ จริงๆ มาครบใน 261 นะ 1 สิงหาคม 64 เราคำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ 950241 950241 ครับ เราดู 950241 ใช่ไหม 950241 เลข 0 ครับ มาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 นะครับ 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 6 เป็น 8 8 บวก 5 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 2 คงที่เป็น 7 3 บวก 2 คงที่เป็น 5 5 บวก 2 คงที่เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 ได้ 283574 283574 ครับ 1 กันยายนครับ ออก 475 เลข 5 ครับ มาหลักหน่วยบนครับ เลข 4 เลข 7 มาครบแล้ว 3 ตัวบนนะ 1 กันยายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของ 9 บวก 2 เป็น 10 11 11 บวก 3 14 ใส่ 4 4 บวก 6 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 2 คงที่เป็น 7 7 บวก 2 คงที่เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 ได้ 405796 405796 ครับ เรามาดู 1 กันยายน 64 ออก 0 070 935 290 เลข 5 มาหลักหน่วยบนครับ เลข 9 แถมมาหลักร้อยด้วยนะครับ 16 กันยายน 64 0บวก1 0บวก7ได้7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก5คงที่เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก5คง3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 5 5บวก7เป็น12โอเค061352นะครับ1ตุลาคม64ครับออก578 171 2ตัวล่าง83เลข1มาหลักหน่วยแล้วก็แถมมาหลักร้อยครับ1ตุลาคม64 8บวก1 3บวก1เป็น4 4บวก3คงที่เป็น7 7บวก6คงที่เป็น13 3บวก5เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก7เป็น9ได้738029นะครับ1ตุลาคม64 386 372 2ตัวล่าง38นะครับเลขอะไรมาในหลักหน่วยรางวัลที่1นี่เลข2มาหลักหน่วยรางวัลที่1จริงๆมาครบแล้ว372แต่โฟกัสที่หลักหน่วยมันเป็นสูตรหลักหน่วยนะ16ตุลาคม64ล่ะเรามาดูซิ หลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1 3ตัวหน้าครั้งที่2 8บวก4 8 9 10 11 12 12บวก3คงที่เป็น15ใส่5 5บวก6คงที่11ใส่1 1บวก5คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก2เป็น10ใส่0 0บวก7ได้7ได้516807 516807ครับเรามาดู1พฤศจิกายน64 045 037 2ตัวหลังออก95นะครับ2ตัวหลัง95นะ ตามมาดูเลขนี่เลขอะไรมาเลข7มาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับเลข0แถมมาหลักร้อยด้วยหลักร้อยแถมมาบ่อยนะ1พฤศจิกายน64ครับตามมาดู หลักหน่วยรางวัลหลักหน่วยล่างครับบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่2 5บวก7เป็น12 12บวก3เป็น15ใส่5 5บวก6คงที่เป็น11ใส่1 1บวก5คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก2ที่เป็น10ใส่0 0บวก7ได้7นะครับ7ต่อมาครับ16พฤศจิกายน64 16พฤศจิกายน64นะ ออก0 3 2 7 6 1 2ตัวล่าง57นะครับหลักหน่วยล่างคือ7 7บวก1เป็น7บวก1คงที่เป็น7บวก1หลักหน่วยล่างบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 7บวก1เป็น8 8บวก3 8 9 10 11 1 1บวก6เป็น7 7บวก5คงที่เป็น12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก2คงที่เป็น6 6บวก7เป็น13ใส่3ได้1 7 2 4 6 3 1 7 2 4 6 3ถึงแม้ว่ามันจะหลุดไปก็ตามนะครับ แต่ว่า ผมขออนุญาตตามต่อครับเพราะว่าสูตรมีความน่าสนใจ นะครับขออนุญาตตามต่อถ้าสังเกตที่ผมบอกว่าตามส่วนมากจะเข้ากลับมาเข้ามาเดินปกตินะครับ ก็คล้ายๆสูตรระยะยาวแหละแต่อันนี้มันเป็นสูตรระยะสั้นอยู่นะครับเรามาดูกันต่อครับ 16พฤศจิกายน64คำนวณได้172463 172463ใช่ปะ1ธันวาคมออก077258 2ตัวล่างออก82นะครับ มันเข้ามาแต่หลักร้อย นะหลักร้อยรางวัลที่1มันก็หลุดใช่ไหมครับก็คือหลุดเป็นครั้งที่1หลุดเป็นครั้งที่1เท่านั้นขออนุญาตตามครับอย่างที่บอก นะครับ1ธันวาคม1ธันวาคม64ครับ077258 2 82 2บวกด้วย9 9 10 11เป็นผลรวม11 11บวก3 11บวก3 11บวก3เป็น11บวก3เป็น16นะตามนะเอาสีกัน11บวก3เป็น14ใส่4 4บวก6เป็น10ใส่0 0บวก5ได้5 5บวก2เป็น7 7บวก2ของที่7 8 7 8 9ได้9 9บวก7เป็น16ใส่6ได้4 0 5 7 9 6ครับ หลักหน่วยรางวัลที่1มาแน่ นะครับ นำไปเทียบกันนะครับ ครับเจอ อันนี้เป็น วิ่งหน่วยบนนะครับตามต่อนะครับเข้าแต่16มีนาคม64สถิติกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับสถิติ18งวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่1งวดครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับสวัสดีครับ